ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านแดงซีฟู้ดสมุทรสงครามนะคะ ปินปินอยากกินอาหารทะเลใช่ไหมคะ อยากกินอะไรคะวันนี้
ปู
ปู โอ้โห
ปวดจ้า
เฮ้ยที่นี่ไม่มีปูอลาสก้า มีปูทะเล กับปูม้า เดี๋ยวเลือกกันนะว่าจะไปกินปูอะไรโอเคไหมคะไปหาคุณแม่เลยค่ะ
มาดูนะคะว่ามีใครมาด้วย
มีใครมาด้วยคะ
เอาเล็กพอจะได้กินหลาย
อ๋อ มีมิกกี้เมาส์มาด้วยนะคะ วันนี้ปินปินพาอาม่ามาด้วยนะคะ กำลังเลือกเมนูกันอยู่เลย
ก็เนื้อปูขายไม่ได้
นี่ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศร้านนะ นี่บรรยากาศร้าน ตอนนี้เรามาช่วงเช้าเลยนะ ประมาณ10 โมง คนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ช่วงเที่ยงอะ รับรองวันนี้วันเสาร์เต็มทุกโต๊ะแน่นอน ร้านดัง อุ้ยกินอะไรอะ
ขนม
ขนมลองท้องก่อนใช่ไหมคะ จองกล้ามไว้เลยใช่ไหม
สองก้ามสามารถ
โอเค
สั่งมาสองตัวปู
โอเค สองตัวเลยอ่ะอ๋อกล้ามเลือกคัดกล้ามใหญ่ๆเลยอ่ะ อาหารเราเริ่มทยอยมาแล้ว อันนี้อันแรก แกงส้มปลากระพง เดี๋ยวมาดูเนื้อปลากันนะครับ
สดมากเลย
ดูเนื้อปลานะ
เลยค่ะ
สดมากเลย เพราะว่าเราร้านใกล้ทะเล
ยังไม่ทันกินเลยอ่ะสดไปก่อนแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ปลากระพงเนื้อเน้นๆ ส่วนอีกอันนึงที่มาแล้วนะครับ เนื้อปูผัดพริกเหลือง ดู น่ากินไหม โอ้โห ส่วนอาหารของปินยังไม่มานะคะ รอปูตัวใหญ่ๆก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
อดทนได้
เป็นอดทนได้เพราะเป็นสั่งปู
อดทนได้ โอเคค่ะ
พอไปจับปูอยู่
เขาไปใช่เขาไปทะเล ไปที่ทะเลไปจับปูมาอยู่
ใช่
นะฮะ
เพราะว่าหาปูไม่เจอ
เขากำลังหาปูอยู่
ใช่
ค่ะ ปินครับ อาหารมาเพิ่มอีกนะ นี่ กุ้งกระเทียม โอ้โห แล้วก็นี่
ข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้ง จานเบ้อเร่อเลย นี่ เทียบกับ
ข้าวแล้วก็
มือป้านะ ดูดิ
ปู
จานใหญ่ แล้วก็นี่ เนื้อปูจานใหญ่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  ตัวเบ้อเร่อเลยสองตัว ดูกล้ามดิ มาม้ามาม้า เอากล้ามไปโชว์ปินปินใกล้ๆปินปินสองอันเลยดิ
ค่ะ ปินนะ เรียกหมาม้าหรือเรียกเขาเรียกหมาม้ามาก็ถือ
อ้าวเหรอ <laughs> นี่ดู
มาไม่ต้องมาไม่ต้อง
เทียบ กับหน้าปินเลยเห็นไหมโอ้โห
แต่ หน้าปินใหญ่กว่า
เท่าเกือบเท่าหน้าปินเลยอะ
เป็นใหญ่หน้า
แต่หน้าปิน
อ่ะลองถือไปลองถือ
ปินลองถือดิ
ไม่ร้อนหรอกอุ่นๆลูก
อุ่นๆอุ่นๆจับเลยไม่ร้อนหรอก
อุ่นๆใหญ่มากร้อนอยู่
ดูดิกล้ามเบ้อเร่อเลยอะ
อยากกินปูแล้วอ่ะ
อยากกินปูแล้วว่า
โอ้ยโอเค
โอเค
แม่แกะให้นะ
นี่ คุณแม่ก็เลือก ปูก้ามเบลเลอร์ให้ปินปินแล้วนะ
โอ้น่ากินนะขอกินก่อนได้ไหม
โอ้โห ฮะ
ร้อนร้อนอยู่ร้อนหอมมากร้อนอยู่ร้อนร้อน ร้อนแต่หอม
อ่าฮะ
ร้อนอยู่ แม่ทำได้
โหตัวใหญ่จริงอ่ะ น่ากินสุด
ร้อนอยู่
ๆ ดูแม่ลูกดูแม่ลูก ปินครับมาอีกอย่างแล้วนะคะ เต๋าเต้ยตัวใหญ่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 
เนื้อปูสดมากเขาบอกมากเลยหอมด้วย
โอ้โห
หรือกุ้งก็สด
ตัวใหญ่มากเลยเต๋าเต้ยตัวนี้
เนี่ยปลากระพงก็สดมาก โคตรกินปู
กินปูเด็กกินปู
บอกแล้วว่าปูมันของอร่อย
อร่อยไหมคะปู
หวานเจี๊ยบเลยเนาะ
โปรของโปรดเลยอ่ะ นี่ก็คือรายการอาหารของเรานะคะ คือให้ดูอีกทีเต๋าเต้ย กุ้งผัดกระเทียม ข้าวผัดกุ้ง ปูจานใหญ่
แม่ค่ะเอาเปลือกกุ้งเอาเปลือกปู
ปูผัดพริกเหลือง
เอาปู
ไว้นี้
แล้วแกงส้มปลากระพง
เอาเปลือก มาตักอันนี้ได้
นะคะ นี่ให้ดูเป็นภาพกว้างๆโต๊ะเรานะคะ โอเคเดี๋ยวปินปินก็ขอตัวกินก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่โอ้โหสดอะสดอะ
ไม่ใช่
แม่บอกให้ถือเต็มมือไง
ยอดนี่
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ นี่แกงส้มที่ใส่มาในถ้วยเห็นไหม เนื้อปลากระพงเน้นๆเลย ปินบอกเพื่อนๆที่อร่อยไหมร้านนี้
อร่อย
อร่อยมากดูนี่ข้าวผัดจานที่2แล้วนะ นี่ก็เป็นผลไม้ที่ทางร้านแถมให้นะคะแตงโมช่ำๆเลย เดี๋ยวเรามากินตอนกินเสร็จเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ เหลือนิดนึงนะคะ โอเค นี่พวกขนมต่างๆไว้คอยซื้อกลับบ้านนะคะเมื่อตอนกินเสร็จ นะคะ นี่น้ำพริกมะนาวดองน้ำพริกต่างๆไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะ ไข่เค็มค่ะ นี่มะพร้าวแก้ว พวกขนมนะคะกล้วยมะขาม หอยดอง ปลาหมึกนะคะปลา กรอบ นี่พวกปลากรอบต่างๆ ของซื้อกลับบ้านปลาทูนะคะปลาทู นี่ปลาทูคอหัก ค่ะ นี่พวกผลไม้นะคะ ค่ะ โอ้จ้ะ วุ้นเป็ดไหมคะ กินวุ้นไหมนี่วุ้นเป็ดวุ้นเป็ด มีวุ้นเดี๋ยวป้าหยิบให้ดูนะ เอาไหมคะ วุ้นเป็ดไปที่รถอันนี้ก็คือพามาเดินเล่นย่อยหน่อย เดี๋ยวกลับไปกินต่ออีกนิดนึง นี่ก็พา เดินมาโซนสวนนะคะสวนเล็กๆของทางร้าน ปินมาดูแล้ว มีปลาตีนไหมมีปลาตีนไหม ปินเห็นปลาตีนยัง
เห็นแล้ว
เนี่ยโอ้โห
ไปบอกแม่ดีกว่า
ปลาตีนตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้ปลาตีนตัวใหญ่ โอเคค่ะตอนนี้ปินปินก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วเรามาดู ผลงานของเรานะคะแกงส้ม เกลี้ยง ปูกำลังจะซัดจนหมดนะคะข้าวผัดนี่เดี๋ยวเราเอากลับ ปูผัดพริกเหลืองเกลี้ยงนะคะเต่าเต้ยของอาม่าเดี๋ยวอาม่ากลับไปกินนะคะ ส่วนกุ้งผัด กระเทียมนะคะเรียบร้อย เป็นไงคะปินปินอร่อยไหมคะร้านนี้
อร่อยค่ะ
แดงซีฟู้ดหรือแดงอาหารทะเลนั่นเอง
ก็สิ
โหเกลี้ยงจานเลยอ่ะ
หมดแล้วปูนี่
นี่ปูชิ้นสุดท้ายคุณแม่จัดการนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอตัว แค่นี้ก่อนนะปินปิน อ๋อเริ่มร้อนใช่ไหมคะโอเค bye bye เพื่อนๆก่อนค่ะ bye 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 ค่ะจุ๊บ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย